หลายๆคนคงจะทราบนะครับว่ามูลค่าที่เวอร์เกินความเป็นจริงของบริษัทอย่าง Tesla ซึ่งสามารถแซงหน้าบริษัท Toyota กลายเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกตั้งแต่ฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบ นะครับ จากนั้นมูลค่าของ Tesla เองเนี่ยก็เคยพุ่งไปสูงทะลุถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งมากกว่าบริษัทรถยนต์อื่นๆ ทั้งหมดส่วนใหญ่รวมกันซะด้วยซ้ำก่อนที่มูลค่าเนี่ยจะสูญหายไปกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบปีที่ผ่านมา แน่นอนว่ามันทำให้ทรัพย์สินของ Elon Musk เองเนี่ยตกลงไปมากกว่า สองแสน ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะมองว่า Tesla เนี่ยคล้ายๆกับบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับ การประเมินมูลค่าเนี่ยมาจะพุ่งสูงเวอร์จนเกินความเป็นจริง แต่ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับความเป็นจริงว่า Tesla เองเนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์ ซึ่งนำมาสู่มูลค่าที่แท้จริงอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นะครับ เมื่อนักลงทุนสรุปว่า Tesla เนี่ยเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไม่ใช่บริษัทเทคโนโลยีอีกต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงบทความหนึ่งจากเว็บไซต์ The Economist นะครับ ที่กล่าวถึงเรื่องของมูลค่าบริษัทอย่าง Tesla นะครับ ที่เราก็น่าจะทราบกันดีนะครับ โอ้โห มีมูลค่าที่สูงเวอร์เกินจริงมากๆนะครับ มีมูลค่ามากกว่าบริษัทรถยนต์ชั้นนำที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่ในอดีตรวมกันซะอีกนะครับ ทั้ง Toyota Honda Ford หรือว่า จี เอ็ม ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหากมองมูลค่าของ Tesla ก่อนหน้านี้เนี่ยเรานักลงทุนเนี่ยก็จะมองในรูปแบบคล้ายๆกับบริษัทเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าตัว Elon Musk เองเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจสายเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีล้วนๆมาก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะมาลุยกับธุรกิจทางด้านรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นรถยนต์แห่งอนาคตนะครับ อย่าง Tesla ที่เขาได้ไปทำการซื้อกิจการต่อมานะครับ แม้ Elon Musk เองเนี่ยจะไม่ใช่ผู้บุกเบิกตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าเขาก็มาสานต่อแล้วก็สร้างอะไรหลายๆอย่างให้กับวงการนะครับ มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวงการรถยนต์ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากการเข้ามาลุยในตลาดนี้ของ Elon Musk กับ Tesla นะครับ ซึ่งทำให้มูลค่าของบริษัทนี้ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ยุคแรกๆ ตั้งแต่การสร้างรถยนต์รุ่นแรกๆนะครับ มูลค่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่มากนักนะครับ แต่ว่าพอมันสามารถผลิตออกมาได้จริง แล้วก็ได้รับความนิยม กับผู้บริโภคเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะในตลาดหลักอย่างสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย Tesla กลายเป็นที่นิยมมากๆ รวมถึงการปฏิวัติโมเดลรูปแบบการขายรวมถึงการบริการทำให้มันเหมือนกับรูปแบบของบริษัทเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมันฉีกกฎเดิมๆนะครับของบริษัทยานยนต์แบบเดิมๆนะครับที่ต้องมีโชว์รูมต้องมีฝ่ายบริการลูกค้าต้องมี dealer ต่างๆนะครับทำให้มีส่วนแบ่งที่ต้องแบ่งให้กับส่วนต่างๆมากมายนะครับทำให้ Tesla เองเนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์ที่สามารถทำกำไรได้อย่างสูงมากๆซึ่งหากมองดีๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Apple นั่นเองนะครับเพราะว่า Apple เองเนี่ยสามารถควบคุมทุกอย่างได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็เน้นขาย Direct ไปที่ลูกค้าโดยตรงมี Apple Store มีเว็บไซต์นะครับที่ลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้อแล้วก็รอรับสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับซึ่ง Tesla เองก็ใช้รูปแบบคล้ายๆโมเดลที่ Apple ทำแทบจะทั้งสิ้นนะครับ มันเหลือเชื่อมากๆนะครับว่าเขาสามารถทำได้กับธุรกิจที่แทบจะไม่มีใครเปลี่ยนแปลงมานานมากๆนะครับโมเดลธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับแม้จะมีแบรนด์หลากหลายแบรนด์จากญี่ปุ่นจากเกาหลีใต้หรือจากสหรัฐอเมริกาเองหรือแม้กระทั่งยานยนต์จากฝั่งยุโรปในฝั่งเยอรมันเองนะครับล้วนแล้วแต่มีโมเดลธุรกิจที่มีความคล้ายคลึงกันแทบจะทั้งหมดนะครับไม่มีใครเคยคิดต่างเหมือนที่ Elon Musk ทำนะครับโอ้โหเขามาเปลี่ยนแปลงแทบจะทุกอย่างนะครับแล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยทำให้หลายๆบริษัทเนี่ยใช้โมเดลรูปแบบเดียวกันกับ Tesla นะครับ เพราะมันสามารถพิสูจน์แล้วนะครับว่ามันประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถลดต้นทุนได้มหาศาลนะครับโดยเฉพาะต้นทุนด้านตัวกลางรวมถึงการบริการลูกค้าต่างๆนะครับใครจะไปคิดนะครับว่ารถยนต์ต้องมีการอัปเกรดซอฟต์แวร์มีการซื้อซอฟต์แวร์เพิ่มเติมนะครับโอ้โหเป็นโมเดลที่พลิกโลกมากๆนะครับไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับรูปแบบการขายรถยนต์นะครับแต่ว่า Tesla ทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นแล้วก็มีหลายๆบริษัทก็เลียนแบบสิ่งเหล่านี้นะครับ เรียกได้ว่ามันแทบจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการยานยนต์ อี วี ไปแล้วซะด้วยซ้ำนะครับสิ่งที่ Tesla ทำซึ่งนั่นเองนะครับมันไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมนักลงทุนถึงมองมูลค่าของ Tesla สูงมากๆนะครับสูงเวอร์มากๆเลยด้วยซ้ำนะครับเมื่อเทียบกับบริษัทยานยนต์ยุคเก่าๆ Toyota จี เอ็ม Ford หรือแม้กระทั่งแบรนด์จากเกาหลีใต้นะครับที่แม้จะรวมมูลค่ากันแล้วเนี่ยอาจจะสู้มูลค่าของ Tesla บริษัทเดียวยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับทำให้โอ้ Elon Musk พุ่งขึ้นเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก่อนที่มูลค่าหุ้นของ Tesla เนี่ยจะตกลงมานะครับแน่นอนว่าการตกลงมาครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ Tesla เปิดเผยยอดส่งมอบรถยนต์นะครับซึ่ง นักวิเคราะห์เนี่ยก็มองว่ามันพลาดสิ่งที่พวกเขาประเมินไว้นะครับมันเป็นเวลาถึงสามไตรมาสติดต่อกันแล้วนะครับที่ ยอดไม่ได้เป็นไปตามเป้านะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงเรื่องของความต้องการรถยนต์ Tesla เองที่ลดลงนะครับซึ่งมันหายไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของบริษัทเลยประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ซึ่งมูลค่านี้เนี่ยมันเทียบเท่ากับบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่บางแห่งเลยด้วยซ้ำนะครับ รวมถึงอีกหลายๆประการนะครับที่เกิดขึ้นกับ Tesla ตอนนี้ Elon Musk เองเนี่ยก็ไม่ได้มาโฟกัสมากมายนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งไปซื้อ Twitter มาแล้วก็ไปทุ่มเทกับทาง Twitter มากจนเกินไปนะครับทำให้นักลงทุนหลายๆรายเนี่ยก็เริ่มมีความกังวลนะครับกับสถานการณ์ของ Tesla เป้าหมายที่จะผลิตรถยนต์ ยี่สิบ ล้านคันต่อปีภายในปี สองพันสามสิบ หรือว่า Full Autopilot ของ Tesla ที่จะกลายเป็นระบบขับขี่อัตโนมัติที่โอ้โหพลิกโลกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับมันเป็นเป้าหมายที่นักลงทุนคาดหวังไว้นะครับ ซึ่งแม้ Elon Musk เองเนี่ยจะมองว่าบริษัท Tesla ของเขาเองเนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะครับเป็นเพื่อนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านดิจิทัลอย่าง Alphabet Apple หรือ Meta ไม่ใช่บริษัทยักษ์ใหญ่ในเศรษฐกิจยุคเก่านะครับอย่าง Toyota หรือ Volkswagen นั่นเองที่ทำให้หุ้นของ Tesla เนี่ยมันก็เกาะกระแสไปกับยุคหนึ่งของยุคที่หุ้นทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยทะยานขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับท่ามกลางยุคการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็มองเป็นดิจิทัลหมดนะครับแต่ว่ามันเป็น demand หลอกๆระยะสั้นเพียงเท่านั้นนะครับนักลงทุนเองเนี่ยก็มองว่ามันจะเติบโตไปได้อีกแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นของ Tesla เนี่ยก็ถือว่าได้รับผลกระทบที่รุนแรงกว่าบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับหากเป็นบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีความคล่องตัวมากกว่านะครับในการขับเคลื่อนการสร้างแพลตฟอร์มต่างๆใช้แรงงานที่เป็นมนุษย์เพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถสเกลได้ง่ายกว่านะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจรถยนต์เองโอ้โหปัญหามากมายนะครับทั้ง supply chain ปัญหาเรื่องโควิดโรงงานขนาดใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้ที่ได้รับผลกระทบจากการปิดนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสรวมถึงการแข่งขันนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่าทาง Tesla เองเนี่ยแม้จะเป็นผู้นำเจ้าแรกๆก็ตามแต่ว่าตอนนี้โอ้โหมีแบรนด์มากมายนะครับแบรนด์ในโลกยานยนต์ยุคเก่าก็หันมาลุยตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะครับมันจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของตลาดนะครับรวมถึง ทางฝั่งแบรนด์รถยนต์จากจีนเองก็มีมากมายนะครับทำราคาได้ถูกมากๆฟีเจอร์สเปคอะไรเนี่ยก็มันแทบไม่ได้ต่างจากสิ่งที่ Tesla มีนะครับซึ่งก็ทำให้ Tesla เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในวงการนี้เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับแม้ การส่งมอบรถยนต์ก็ยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่ามีการส่งมอบรถยนต์ หนึ่งจุดสาม ล้านคัน มากกว่าปีก่อนหน้าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการเปิดโรงงานประกอบใหม่ สอง แห่งนะครับ รวมถึงมีแนวโน้มที่จะสร้างรถยนต์ขนาดเล็กที่มีราคาถูกลง หรือแม้กระทั่งรถปิกอัพ Cybertruck นะครับ ที่หลายๆคนน่าจะรอคอยนะครับ มีตลาดใหญ่มากๆอีกตลาดหนึ่งนะครับ ที่รอ Tesla อยู่ แต่ปัญหาก็คือมูลค่าของบริษัทของพวกเขานั่นเองนะครับ ที่ยังถูกประเมินไว้สูงถึง สามแสนหกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งมันยังสูงเท่ากับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุด สาม รายถัดไปรวมกันเป็นโจทย์ที่สำคัญมากๆนะครับ ต่ออนาคตของ Tesla นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Tesla ใน อี พี นี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ